เอาละแม่นบ่อ่อมหอยครับเชฟ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ ชิมให้เบิ่งหนะครับ เป็นไงรสชาติ จะแซ่บอยู่บ่
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
โอ้ย บ่แม่นโอ้ยแซ่บติ โอ้ยฮ้อน เมนูเช้านี้ครับ
อ่อมหอย อ่อมหอย
อ่อมหอยกับเชฟเจื้อยคือเก่าครับ เชฟเจื้อยจัดให้อีกคือเก่าครับผมพี่น้อง
อ่อมหอยบ้านเฮานี่ละ โอ้ หอยอยู่ที่วะ
เช้านี้ครับ อ่อมหอยขมครับ กำลังต่อยก้นหอยครับ ต่อยดากหอย คือเห็นเขาเอาคีมมาหนีบ คือยังออกดีอยู่
คีมขาดยางไปเอา
แบบคีมก็ดีกัน คีมก็ดีกัน
เนี่ย ขี้คร้านย่าง
แต่ว่าก็เป็นสูตรใครก็สูตรใครเนาะ มาเชฟเนาะครับเนาะ ต่อยก้นหอยก่อนครับ
กำลังต่อยก้น
กำลังตำเครื่องใส่ครับ
ตำพริก ตำเกลือ ตำกระเทียมใส่กัน
พริก เกลือ กระเทียม เอาอ่อมบ่มีผักอีเลิศบ่เชฟ ยามนั้น
มันบ่มีผักอีเลิศ ใส่ผักชีเขียว
ใส่ผักชีเขียวแทนก็เด็ดคือกัน
แม่น ใส่ผักชีลาวเฮานี่ล่ะ
มันสามารถดัดแปลงได้หลายสูตรเนาะ
แม่น
มีสูตรตายตัวนะครับ เอา หลังจากที่ตำละเอียดแล้วครับ
ลงเลย
น้ำเดือดแน่แล้วครับ เบิ่งในโทรศัพท์อาจจะบ่ค่อยเห็นชัดครับ
ใส่ลงไป
ข้าวเบือครับ ข้าวเบือ ใส่หลายน้ำเหนียวนัว มักเหนียวใส่ได้หลายครับ ข้าวเบือ ถ่าให้น้ำเดือดจั่งใส่หอยบ่ครับ
แม่น
รอให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่หอยนะครับผม
แล้ว
อ๋อ เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ เป็นตากินครับ เป็นตากิน หน้าตาเป็นตากินครับ อ่อมหอยใส่ผักชีลาวครับ โดยเชฟเจื้อยคือเก่าครับผมพี่น้อง
โอ้
โอเค แสดงว่าแซ่บ คนพยักหน้าแนวนี้ครับ สไตล์เชฟเจื้อย
โอ้ ฮ้อนหลาย
เออ เอา พร้อมแซ่บแล้วครับ
อ๋อ
เมนูอ่อมหอยเชฟเจื้อยครับ บ่จูบให้เบิ่งตัว คนมักกินหอย แซ่บว่าซั่น